จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหูฟังรุ่นใหม่ยี่ห้อ Basspro Power ต้องเจอกับรถสิบล้อ ขนาดรถสิบล้อทับก็ยังไม่พัง รับประกันเต็ม หนึ่ง ปี ยังไม่มั่นใจในคุณภาพอีกเหรอครับ
เมื่อเทียบกับหูฟังราคา ห้าพัน บาทแล้ว Basspro Power แข็งแรงทนทาน ตัวหูฟังและเคสสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น
Basspro Power มาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Noise Cancelling ตัวไมโครโฟนในหูฟังจะรับเสียงเข้ามา และทำการตัดเสียงภายนอกออก
O N C I.
สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วัน รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี ปลอดภัย สบายใจหายห่วงครับ
หูฟังยี่ห้อ Basspro Power มีให้เลือก สาม สี เพิ่มฟีเจอร์ใหม่และพัฒนาส่วนต่างๆ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนที่ชอบลุย เคส Basspro Power สามารถกันน้ำ กันกระแทกได้ Basspro Power มาพร้อมกับระบบ Fast Charge ชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ภายใน สามสิบ นาที รองรับกับ ยู เอส บี รุ่นใหม่ มาพร้อมกับระบบ Noise Cancelling ตัดเสียงรอบข้างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโหมด Ambient ฟังเพลงพร้อมก็ได้ยินเสียงรอบข้างได้ ตัวหูฟัง Basspro Power มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ทั้งหูฟังและเคสกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น กันเหงื่อ ใส่อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้ สบายหายห่วงเลยครับ
สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหูฟังยี่ห้อ Basspro Power ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วันจัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ